ด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ทำให้เราเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่า HIV ตรวจเร็ว รักษาเร็ว หยุดมันได้ ผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ในปัจจุบันมีอายุขัยที่ยืนยาวเหมือนคนทั่วไป ขอเพียงแต่มีสองสิ่งต่อไปนี้ คือต้องรู้ว่าตนเองติดเชื้อโดยเข้ารับการตรวจเลือด และเมื่อรู้ว่าตนเองติดเชื้อก็เข้ารับการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง และผู้มีเชื้อที่รักษาทันที ลดอัตราการป่วย การตาย ลดโอกาสการเกิดโรคฉวยโอกาส ลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคเรื้อรัง เช่น หลอดเลือดหัวใจอุดตัน ตับอักเสบ ตับแข็ง ไตวาย และมะเร็ง นอกจากนี้การกินยายังสามารถลดการถ่ายทอดเชื้อ HIV ไปสู่คนที่รักได้ จากสถานการณ์ HIV ในประเทศไทย พบว่า 40% ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ เป็นกลุ่มชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย และพบว่าเกือบครึ่งของผู้มีเชื้อไม่รู้ตัวว่าตนเองมีเชื้อ ประเทศไทยจึงได้มุ่งดำเนินงานเพื่อยุติปัญหาเอดส์ ซึ่งตั้งเป้าไว้ว่าในปีพุทธศักราช 2573 ประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่เกิน 1,000 รายต่อปี ในการที่จะได้มาซึ่งเป้าหมายนี้ ประเทศจึงมีนโยบายว่า 1. ให้สิทธิตรวจ HIV ฟรี ปีละ 2 ครั้ง 2. ผู้ที่ตรวจพบเชื้อจะสามารถเข้ารับการรักษาด้วยยาต้านไวรัสได้ทันทีในทุกระดับ CD4 และในทุกสิทธิการรักษา กล่าวได้ว่าประมาณ 1 ใน 3 คนของชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายในกรุงเทพมหานคร และประมาณ 1 ใน 10 คนของชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายในหลายจังหวัดของประเทศไทยกำลังมีเชื้อ HIV อยู่ในตัว โดยส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว เพราะไม่เคยไปตรวจทำให้ส่งต่อเชื้อให้กับคนที่รักต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ ด้วยเหตุนี้กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย ศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐด้านสาธารณสุของค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา โรงพยาบาลรัฐ และองค์กรชุมชน จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการ Test and Treat และ PrEP โครงการ Test and Treat ตรวจเลือดและรักษาทันที กลยุทธ์ใหม่ในการลดการติดเชื้อ HIV สำหรับชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายและสาวประเภท 2 ในประเทศไทย โดยสนับสนุนให้มีการตรวจ HIV อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้ที่ติดเชื้อรู้สถานะการติดเชื้อของตนเองให้เร็วที่สุด และลดการส่งต่อเชื้อไปให้คนที่รัก และนอกจากนี้ยังเสริมมาตรการเริ่มการรักษาได้ทันทีเมื่อพบว่าติดเชื้อ HIV ซึ่งเริ่มยาต้านไวรัสได้โดยไม่ต้องรอให้มีอาการหรือภูมิต้านทานต่ำก่อน การได้รับยาต้านไวรัสนอกจากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงไม่ต้องป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนแล้ว ยังจะทำให้เชื้อ HIV ในเลือดและสารคัดหลั่งต่างๆ ลดลงอย่างรวดเร็ว จนเหลือระดับที่ไม่อาจถ่ายทอดเชื้อให้คนอื่นได้ทำให้ป้องกันการถ่ายทอดเชื้อไปสู่คนที่รักได้ถึง 96% สำหรับผู้ที่เข้าโครงการและผลตรวจ HIV เป็นลบ สามารถเข้าโครงการ PrEP ได้ โครงการ PrEP Pre-Exposure Prophylaxis of HIV การกินยาต้านไวรัส เพื่อป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อ เป็นมาตรการด้านการป้องกันที่เพิ่มขึ้นมาจากการป้องกันแบบเดิมที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน โดยพบว่าการกินยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันก่อนการสัมผัสเชื้อ HIV ทุกวันร่วมกับมาตรการป้องกันอื่นๆ มีประสิทธิผลสามารถลดอัตราการติดเชื้อ HIV ได้ 40-70% ซึ่งหากกินสม่ำเสมอตามคำแนะนำจะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ถึง 90% เลยทีเดียว การรับอาสาสมัครสำหรับโครงการ Test and Treat และ PrEP โครงการ Test and Treat ได้วางเป้าหมาย รับอาสาสมัครชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายและสาวประเภท 2 ที่ไม่เคยตรวจเชื้อ HIV มาก่อน หรือตรวจแล้วผลเป็นลบจากกรุงเทพมหานคร
โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ศูนย์ดรอปอินสวิงกรุงเทพ ศูนย์สุขภาพฟ้าสีรุ้งกรุงเทพ ปทุมธานี โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ชลบุรี ศูนย์ดรอปอินสวิงพัทยา ศูนย์ซิสเตอร์
สงขลา สมาคมฟ้าสีรุ้งหาดใหญ่
เชียงใหม่ ศูนย์สุขภาพแคร์แมทเชียงใหม่ อุดรธานี โรงพยาบาลอุดรธานี ขอนแก่น โรงพยาบาลขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์
จำนวนทั้งสิ้น 8,000 คน โดยหลังจากเข้าโครงการในกรณีที่พบว่ามีเชื้อ จะได้กินยาต้านไวรัสทันทีในทุกระดับ CD4 และในกรณีที่พบว่าไม่ติดเชื้อจะได้รับการนัดกลับมาตรวจซ้ำทุก 6 เดือน สำหรับโครงการ PrEP ได้วางเป้าหมายเชิญชวนอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการ Test and Treat ที่มีผลการตรวจเชื้อ HIV เป็นลบ เข้าร่วมโครงการใน 3 พื้นที่ ได้แก่ กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ศูนย์ Drop In Swing กรุงเทพ ศูนย์สุขภาพฟ้าสีรุ้งกรุงเทพ
ปทุมธานี โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ชลบุรี ศูนย์ Drop In Swing พัทยา ศูนย์ซิสเตอร์ จำนวนทั้งสิ้น 600 คน เปิดรับผู้สนใจเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อหน่วยบริการและสอบถามได้ที่ โทร 02-590-3215 หรือทางเว็บไซต์ www.adamslove.org และ www.buddystation.org
เอชไอวี ตรวจเร็ว รักษาเร็ว หยุดมันได้